ยินดีต้อนรับสู่ Kaythip แน่ คลิปนี้มีคำหยาบมากมายอย่างมหาศาลเนื่องจากเป็นการเล่นเกมกันระหว่างของเพื่อนที่สนิทโคตรเพราะฉะนั้นไม่ควรลอกเลียนแบบนะจ๊ะ
ไอ้ยาขึ้นหัวกูสวยสกอย
อู้ขีบเต็มเลยเงินเงินเงินเอาเงินเอาเงิน้
โอ ย
รวบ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 
อุ้ย
น้องมันตีคีบเอาเตือนเตือนตีคีบ
โอ้เชี่ยเลือดกูจะหมดแล้วไอ้สัส
เตือนเงินครับเตือน
ไอ้เชี่ยอุ้ยอุ้ย
ล้างให้ล้างให้ล้างให้ถอยถอยถอย
อุ้ย อุ้ยมึงล้างเหรอ
ล้างแล้วล้างแล้ว
กูรวบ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 
มึงถามมึงถามจริงเฮ้ยสวยสวยสวย
ถอย อุ้ยได้หมดได้หมด
กลายกลายกลาย
ตายมันตาย
จะตายไปแล้วจะตายไปแล้ว
ไม่ได้หมดว่ะ
ไอ้ตันตันเฮ้ยกูแรงกูแรง
เตือน
กูรวบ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 
นี่น้อง
อุ้ย
ตัวนึงตัวนึง
อุ้ยเอาดีมาดิอย่าลิ้นป่าไอ้สัตว์มา
ไปป้าเตือนไปป้าไป
โอ้ย
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยเวทป่าเวทป่า
อุ้ยอย่าปอมมันจะแตก
ไอ้เชี่ยแม่งมาไอ้สัตว์
เตือนมันตีไปช่วย damage
โอ้เชี่ยโง่สัตว์เกี่ยวไม่โดน
กูลืม กูลืมบอกความพื้นกูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูลืมเดี๋ยวขอเอาแล้วกัน
เดี๋ยวบอกเองบอกเอง
โอ้ยเชี่ยแม่งหิวกู
ออกออกหลายคนเป็นไรปะ
บอกบอกเป็นเป็น
อู้อู้ อู้เชี่ยเชี่ยแม่งไอ้สัตว์สันแตดไอ้เชี่ยมึงจะ
เป็นไร
เป็นน้องมันมองมีระยะเขี่ยขีบกู
เฮ้ยสวยสวยสวยเอาเข้าเข้าเข้า
รวบสามรวบสามรวบสามอู้รวบสองสยองขวัญ
สวยสวยสวย รบสองสยอง
กูมีกูมีล่างกูมีล่าง
อุ้ยอุ้ยมึงไม่ล้างให้มันเร็วกว่านี้วะเอ้ยเชี่ยกูฆ่าได้
กูมีกูล่างแล้วกูล่างแล้ว
เอ้ยกู skill โดนมันตายเอ้ยเชี่ยอุ้ย เอามังกรมังกร
มังกรนี้มังกรนี้
มังกรมังกรมนดิ
สารแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยกูตาย
ไปก่ออยู่
มาดิเชี่ยมาดิ
แม่งแบบทึก
ถอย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 
กูแตกอู้
เติ้นเติ้น
แตกแตกล้างให้กู
ล่างแล้ว
เร็ว
กูล่างไปแล้ว
โอ้ไอ้เชี่ยเอ
บักน้องอ้ยู่ไหนนี่
ย
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
โอ้ยไอ้สัตว์โอ้ย
กูมาแล้ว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 
น้องกูตายน้อง
กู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 มารับทำไมเนี่ยเอาเดินไป
โอ้ยโอ้ยยัดแม่